สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ducky Wow นี้นะคะ วันนี้เรามากันกับคาเฟ่ La-Moon ร้านคาเฟ่ La-Moon แห่งนี้นะคะ บรรยากาศสวยมาก เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย วันนี้เราพาไปชมกันข้างในเลยนะคะ ไปกันเลย เย้ ไปกันเถอะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ข้างในของตัวร้านแล้วนะคะ ข้างในของตัวร้านก็จะเป็นแบบนี้ มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย เอาล่ะ เรามาวัดอุณหภูมิกันก่อนดีกว่า ตามด้วยล้างมือก่อนเข้าร้านนะจ๊ะ ปะ เมื่อเดินเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับตู้เค้กที่เต็มไปด้วยเค้กที่น่ากินมากมาย สั่งเมนูอะไรก็ได้ สั่งเค้กน่ากินดีกว่า บรรยากาศข้างในร้านนะคะ ก็จะเป็นตกแต่งไปด้วยไม้ โต๊ะไม้ เก้าอี้ไม้ นั่งจิบกาแฟ จิบชา <coughs> ร้อนๆ เย็นๆ ชิลๆ นั่งทานเค้กอร่อยๆ ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งเค้ก สั่งชากาแฟกันดีกว่านะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นเมนูที่เราสั่งนะคะ มีบลูเบอร์รี่ชีสพาย น่ากินมากเลย บลูเบอร์รี่ก็จะเยิ้มๆแบบนี้นะคะ เป็นชั้นๆแบบนี้เลย น่ากินไหมล่ะ ดูสิ ดูความเยิ้มของมัน ถัดมานะคะก็จะเป็นเค้กชาไทยส้มๆแบบนี้ เมนูเครื่องดื่มนะคะ นี่จะเป็นนมคาราเมลนะคะ นมคาราเมลเย็นนะจ๊ะ หวานๆหอมๆอร่อย นมคาราเมลหอมหวานน่ากินมาก อร่อยมาก ดูเค้กพวกนี้สิ อร่อยไหมล่ะ ดูสิ ดูความน่ากินของมัน และนี่ก็คือบรรยากาศของร้านนะคะ นอกร้านก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ ให้ความรู้สึกเฟรชชี่ สดชื่น กับธรรมชาติสีสันมากมาย ปลาคาร์ฟ ฟังเสียงน้ำ ชิลๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันต่อไปดีกว่านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ